สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด กับข้าว เปิด ร้านกาแฟหน้างานนะคะ
ไปจังไดเนาะ
ว่างั้นกินโอวัลตินเบิดไปแก้วหนึ่งเต็มๆ พี่น้อง ไปแล้วนะ สมาชิกเขา ไปอาบน้ำใส รีสอร์ท เปิดรีสอร์ทนอน สุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะ สิบ่ได้ไปเปิดคือกันบ่พี่น้องมื้อนี้ สวัสดีค่ะพ่อค้า ขออนุญาตสอบถามนะคะ
ได้
หมอลำลงตรงนี้บ่อยไหมคะ
เพิ่งครั้งแรกครับ
เทื่อแรกเลยบ่คะนี่
ครับเที่ยวแรกเลยครับ
ป๊าด
เอาไอ้ของไอ้ปุ้ยอ่ะผู้หญิงอ่ะ
อ๋อครับผมครับ
เออ
มางานหินแต่เนาะบัดนี้ ปกติมันจะเป็นคอนเสิร์ตปกติธรรมดาเหรอคะ หรือไม่มีเลย
ไม่มีเลยเพิ่งจะมาเนี่ยงานลอยกระทงครั้งแรกเลยเนี่ยปีแรกเลย
ปีแรกเลยที่มีหมอลำ
เออปีแรกเลยเออ ตอนแรกมันเป็นบ้านเป็นตึกเขาตรงนี้
อ๋อ เขาทุบออกใช่ไหมคะ
ทุบออกเป็นที่โล่งให้คนเข้า
สัมพ่อละงานหินแห้ง งานหินมากๆเลยนะคะวันนี้ ปื๊ดครั้งแรกเลย
ปุ้ยมันกินเข้มครับ
อืม
มันบอกว่าถ้ามาถึงก่อนก็ซื้อเผื่อมันด้วย
ครั้งแรกเจิมสนามเลยค่ะพี่น้อง
ลืม
เจิมสนามครั้งแรกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันมาก็บอกว่าซื้อไว้ให้แล้วนะครับ
เอากระลุ่นคือกันค่ะว่ามือแรง จะเป็นประมาณไหนนะคะ
ไอ้วันลอยกระทงมันเยอะอยู่คนเยอะ
อ๋อลอยกระทงที่
ไอ้ ไรบ้านแพอะไรน่ะอะไรบ้านแพมาคนเยอะนะ
เพชรบ้านแพ
ว่าเสด็จแบนใช่ไหมคะ
อ่านั่นแหละ
เสด็จแบนมาคนเยอะลอยกระทง
เยอะอยู่
วันนี้เป็นวงใหญ่มา
อันนี้ใหญ่กว่าใหญ่กว่านั่น
ปกติเวทีมันกลางพื้นที่30 คูณ 40 เมตร
โน้นเวทีมันแค่นี้ถึงนู่น
ประมาณ
แต่ไอ้เวทีของแพรพราวเขาใหญ่นะ
ค่ะ
ใหญ่
ลงได้ใช่ไหมคะตรงนี้
ได้เข้าเวทีเขามาลงเลยอะแพรพราว
อันนี้เคยดูไหมคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่เคย
ไม่เคยดูเลย
ใช่ใช่ ไม่ใช่คนอีสานไงก็เลยดูไม่ค่อยออกใช่
อ๋อดูไม่ออก แถวนี้คนอีสานเยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะ
เยอะนะ
เยอะอีสาน
คนอีสานเยอะ ติด BTS เลยค่ะพี่น้อง ครั้งแรกที่มีหมอลำมาลง เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นตึก แต่ว่าเคยมีเป็น
เป็นไอ้อะไรไอ้ตึกไอ้
แสงทองฟินแลนด์มาลงที่แรก
เขาทำไอ้เสาเข็มมาเสาอะไรนี่แหละเขาหมดสัญญาไอ้เช่าเขาก็เลยไปอยู่ที่ใหม่
อ๋อ อันนี้ก็คนละเจ้าใช่ไหมคะพ่อ
ครับคนละเจ้าครับ นี่เห็นเขาบอกว่าเขาจะทำไอ้ โลตัสกับไอ้
อ้าวพอดีเลยเนี่ยซื้อไว้ให้
อะไรนี่แหละ
เวทีน่าจะกางได้ แต่ว่ารถน่าจะต้องหาที่จอด
ต้องหันลำโพงมันด้านนู้นน่ะ เนี่ยหันตั้งยาวไปนี่เห็นเขาตั้งยาวนี่ทางขวางนี่
ใช่ค่ะ เวทียาวมากเลย เวทีวงใหญ่ เกือบ 30 เมตร
นู่น นู่นนะมั้งกำแพงนู่นน่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
นู่นน่ะเขาตั้งอยู่ตรงนู่น ทาง
ถ้าสมมติว่าถึงล็อตนั้นมันก็จะไม่เต็ม วงเท่าไหร่
แพรพากันนี่ก็ถึงรถนู่นเหมือนกันใหญ่ยาวนู่น
ลุ้นกันค่ะ คืนนี้ไม่กำลังแรงใจกันได้หลายค่ะพี่น้อง จากปากคนในพื้นที่เลยนะคะ โอวัลตินอร่อยมากเลยค่ะหนู
อร่อยขอบคุณ
เริ่มจับจองพื้นที่ค่ะพี่น้อง โอ้โห หินมาพอมื้อนี้
อะไรนะ
งานหินไหมวันนี้
ไม่หินคือศิลาแลงเลยไม่ใช่หิน
ศิลาเลย
หนักกว่าหินอีก
งานก็หินอีก
มัน บ่ทันแน่นอนหรอกลูกเพราะว่าพื้นที่มันบ่ได้เพราะอยู่กำลังเคลียร์อยู่กำลังถามกันอยู่
อ๋อ กำลังเคลียร์กับเจ้าของงานอยู่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คือคันเฮ็ดนี่คือเอาของลงรถแล่นรถออกแล่นรถออกซั่วสิแล้วแต่ละคันว่ามันง่ายๆแต่พื้นที่นี่เขาก็บ่ให้จอดเพราะเขาใช้
แต่รถเฮาก็20คันแล้วเนาะพ่อ
โอ้
ตอนนี้พ่อยุทธกำลังเคลียร์อยู่นะคะ
บ่มีฮอดหม้องจอด
กางเต็นท์ก็บ่ได้เดะนี่
บ่มีดอกนี่หมอลำนี่หาได้หาได้ผู้หนึ่งขึ้นไปอยู่เทิงสถานีรถไฟ
ตอนนี้กำลังเคลียร์สถานที่พี่น้อง เพราะว่า รอพ่อยุทธ confirm นะคะ รอพ่อยุทธ confirm จะยังไง เพราะว่าคนในพื้นที่บอกว่านี่ก็คือครั้งแรกที่หมอลำสิมาลงคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ครั้งแรกที่หมอลำวงใหญ่สิมาลง ติดวัดเหมือนกัน วัดอยู่หันค่ะพี่น้อง รถบัสเฮาก็ยังเคลียร์ที่จอดรถไม่ลงตัวนะคะ ทางนี้มีหยังกินนอ พ่อได้อิหยังกินพ่อ ได้อะไรกินจ๊ะ
ปิ้งหมูกับ ผ่าเนื้อว่าซั่น
ผ่าเนื้อ
เอาหน้าฉันล้างเลยอ่ะ เธอก็บอกแฟนคลับไม่ได้นะคือเธอยังไม่ได้ล้างหน้า
เขาจะไม่ สวัสดีค่ะ เขาจะไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นหมอลำไง Number one ไหมล่ะ แม่ฝากถือทิชชู่เปียกหน่อยทิชชู่เปียกหมด
นี่ไงในกระเป๋าเอาเยอะไหมล่ะ
มีเหรอ
ใครไหมล่ะใครเยอะไหม
ของหนูอะหนูใช้หมดแล้วแผ่นสุดท้าย
ติดเข้าไปเหมือนกัน มึงตะมานี่เลยชั้นล่าง
มาหวานกับสรุปเลย ขอบคุณค่ะ งานวันนี้หินมาก
โพส
พ่อยุนกำลังเคลียร์อยู่
เออมันแคบมากเลยเนาะ
ใช่
เป็นแต่แคบให้
มันต้องวิ่งรถเข้าออกเข้าออกอะเนาะ
มันจะเอาออกให้
แม่หนูจุกไม่ได้
เอาไปหลายๆแผ่นหน้าเล็กๆนะ ไม่ทันอาบน้ำเลยคนถ่าย
ไปอาบตรงไหนมา
วัดนี่ดิ
จริงเหรอ
ไหนได้เสื้อเปล่า เสื้อ เป็นเรื่อง
แล้วปลาเนี่ย
น้ำเลย ซื้อน้ำ
น้ำยังไม่อาบเลยค่ะ
ก็รีสอร์ทเอาไว้
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
อยากให้ได้เหอะ